ดสาวเหล่
โอ้โห ทางนี้ก็ โอ้โห
สามตัว
มาเร็วๆลูก
กระลุ่งกระล่าง
เร็วจำปา
สาวเหล่ก่อนไปเรียน
ไหนดูสิ ไหน ขอมือหน่อยเร็ว
อืม
ขอมือหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
อยู่ตัวนี้สวัสดีค่ะ เอามือมา
เจ้าก็ให้มือมันสูงโพดเออ
เอามือมา เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ดีดีดี
คุยรู้เรื่องเหรอดาดา
เจ้าก็เอามือขึ้นสูงโพด
รู้เรื่อง สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
มันก็จะเอาลงขึ้นได้มั้ง
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อย มาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนนะสวัสดีค่ะ มือมา
เจ้าให้มือมันสูงโพดเนาะ
จำปา มานี่ลูก โอ้ยจำปาค่อยเศร้าเลย บอกแม่ไม่รักหนูแล้ว
<laughs> ไปปะแล้ว
มานี่มานี่มานี่
ว่าแต่ละวันบ่จักกะหมาบ่จักกะแมวหัวแตกสวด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 ไปเนาะ
ไม่กินก็ไม่กินไม่แอวห้ามแอวก็แล้วกันนะ
ลิฟอีก กว่าสิแล้ว
เติมเข้าไปลูกโปะโปะเข้าไป
อืมเอา
ตกใจไรก็ว่าอยู่ว่าเสียงอะไร
เอา ตอนเย็นนี้มีอะไรหมิว
มีลำ
ลำเพราะว่า
แก้บน
บนเรื่อง
ขายของ
ฮะ
ขายของ
ขายอะไรได้
ขายชุด
ชุดอะไร
อันนั้น
ฮะ
นั่นแหละ
พูดดังๆ
เฮ้อ
วันนี้วันอะไร
แต่งหน้า วันนี้วันเกิดยายฮันนี่
เลี้ยงหมูกระทะใช่
ยายฮันนี่
โทร
ไหม
ยายฮันนี่เกิดแล้ว
โทรไปหรือยัง
วันนี้เลี้ยงหมูกระทะใช่
ไม่โทร
เอาลองโทรไปซิว่ายายจะรับไหม
ไหม
ไม่โทร
เร็ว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  เร็ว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  กดโทรดูซิกดโทรดูซิ
วันนี้เลี้ยงหมูกระทะใช่ไหมจะถ่ายคลิปเลยนะ
เร็วเร็ว เร็วเร็วโทร
โอ้ยหนู
จะเลี้ยงหรือไม่
เอากดกด
ปวดท้องอ่ะ
เลี้ยง
เร็วเร็วลองกดถามดูซิ
จะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงวันนี้วันเกิดยายฮันนี่
เอาเร็วเร็ว
หลานเป็นหลานต้องเลี้ยง เพราะถ้าเราเลี้ยง
โอ้ยจะจ่ายสายทาทำไมนอ
จะได้มรดก
มันไม่ออกสีด้วยซ้ำแม่อย่าจม
เอาลองโทรไปสิแกจะรับไหม
ตาหนูพี่ตาไม่
นั่น
วันเกิดใครนะ
วันเกิดยายลองโทรไปสิว่ายายจะว่ายังไง มีบ่นอลายยายนี่นอมีบ่นอ
เป็นหลานสาวคนเดียวเป็นลูกสาวคนเดียว
ปวดท้องอ่ะ
เป็นหลานสาวคนเดียว
ปวดท้อง ฟังฟังยาย จะรับไหม
อืม
เอาพูดแม่ หรือยัง
แล้ว ยายก็ยังลืมวันเกิดยายแล้ว
นั่น ยายลืมวันเกิดยายแล้วนะ เอาถามนะ
ยายยังนอนอยู่เลย
นั่นยายยังนอนอยู่
โอ้ยเปิดกล้องด้วยสู
ก็พูด
ยายยังนอนสบายยายลืมแล้ว
โอ้
นั่นลืมวันเกิดยาย
ย
บอกยายที่ล่ะตอนเย็นน่ะ ลูกศิ
เลี้ยงหมูกระทะลุงเสือบอกให้เลี้ยง
<laughs>
โอ้ยเอาอะไรมาเลี้ยงล่ะ ชีวิตล่อแร่อยู่
เอา
ยังไม่ได้ขายของเลยรอของอยู่เนี่ย
โอ้ย
นอน แอ้งแม้งอยู่เนี่ยอีกวันสองวันนี้ได้ขายของ
อ้าว ทำไมล่ะ
ฟังลุงเสือลองดู
ทำไมล่ะ
โอ้ยตอนนี้ยึดทรัพย์หมดแล้วถูกยึดทรัพย์หมดเลย
ว่าวันเกิดเรียกมา ถือ ถืออยู่
เป็นคนอะไรเป็นคน ถูกไอ้นั่นน่ะถูกยึดทรัพย์น่ะเหมือนคนล้มละลายอ่ะนะ
วันเกิดเหรอวันนี้วันเกิดเหรอ
ไม่มีทรัพย์ ฮะ
วันเกิดเหรอวันนี้
62 ขวบ
ใช่แล้ว
หกเท่าไหร่หกเท่าไหร่จะได้ซื้อหวย
<laughs>
62 62
อืม
62
เมื่อกี้นี่ลืม
เออ
ได้มา2 92กับ62งวดนี้ซื้อ62นะ
เออ
อืม
โอ้
62กับ
ย
อาเอา
58อย่าลืมนะ
อืม
อืม
เมื่อกี้นี่ ได้มาตรงๆเลยนะ
เมื่อกี้บอกว่า
92อ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าล้มละลายงวดนี้รับรองได้ขายบ้านแน่
<chuckles>
อืมทำไมนานจัง
โอ้
ไม่รู้
ย
อืมก็บอกยายเลยตอนเย็นจะรำ
อืม
อืม
ขอดูจะรำ
อ๋อจะ รำอวยพรเหรอ
เราไม่พอวันเกิดยายเหรอ
อืม อืม
เออรำอวยพรวันเกิดยาย
อืม
อืม
เออรำให้ปู่นะว่าให้ยายรวยๆให้ได้เงิน
<laughs>
แสนเร็วๆ ได้หลายๆแสนจะได้ไปเที่ยว <laughs> จะได้กลับไปหาปู่
โอ้ มาก็มาโลดถ้าแรงศรัทธาเต้าหน่อย
นั่นแรงศรัทธาเจ้านะ
<chuckles>
<laughs> หลาน
โอ้ยหนอ
หลานไม่อวยพรบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับไปเลี้ยงเดือนมีนา
อืม
ไม่
นั่น
เดี๋ยวหาเงินก่อนเดือนหนึ่ง
เชื่อ ไม่เชื่อ
อืม
เดี๋ยวไปเลี้ยงหมูกระทะ
อือฮึ นั่น
อืม
ไม่เชื่อหรอก
เอาอวยพรที่ละยายจะได้มาเลี้ยงนะ
อืม
อวยพรให้
เอ๊ะ
เดี๋ยวขอทำงานเดือนหนึ่ง
ยายแข็งแรงนะ
อืม
เออเออน่ะอวยพรให้ยายแข็งแรงนะ ยายจะได้หาเงินได้เยอะ
เดี๋ยว ขอทำงานเดือนหนึ่งให้ได้สัก3-4 หมื่นนะ
เออ
เดี๋ยวจะ
ค่ะ
เก่งจังเลย
กลับไป
ไม่น้อยไปกลับมาต้องได้10 ล้าน
ๆมือ
เออ <laughs>
โอ้ยไอ้แค่เดือนเดียวได้10 ล้านมันก็โพดโพไปแล้ว
เออ
อืม
เอาแค่3-4 หมื่นก็พอแล้วเดือนหนึ่งอะนะ
อืม
โอ้ย อืม
เออเดี๋ยวจะไปเลี้ยงกระทะเลย
อืม
พาเสือไปกิน
เออ
กุ้งเผานะ
กินกุ้งเผา
อืม
อืม
เสือเขาชอบกินกุ้งอะนะ
อืม
อืม โอเค ไปโรงเรียนแล้ว
เอ๊ะ
ไหน
มาเย็นนี้จะรับให้เหรอ
เรื่อง
อืม
ตอนเย็นจะรำมีเนื่องในโอกาสอะไรบ้าง
ก็แค่นั้นแหละ
เอาแค่นั้นแหละ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ เดี๋ยวจะดูให้
เออ
อืม
ถ้าไม่ลืม
เอาไม่ลืม
ถ้าไม่ลืม
หมู
ส่วนมากที่จะลืมนะ
ลืมวันลืมคืนแล้วยายนะ
อืม
ตอนนี้หนาวมาก
ได้นอนว่างลืมวันลืมคืน
อืม
นอนพักผ่อนให้สบายหัวใจโอ้ยลำบากมาซะหลายเดือน
อืม
<laughs> ลำบากมาตั้งหลายเดือนไม่ใช่สบายบ่
หนาวไหมทางนู้นหนาวไหม
พัทยาหนาวไหม
ร้อนเปิดพัดลมทั้งวี่ทั้งวัน
อ้าวเหรอ
เออร้อน
อยู่นี่อากาศเย็นเด้ออยู่นี่นะ
พัทยาหนาวที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้หนาว
โอ้ที่นี่ยังหนาวอยู่
ร้อนตอนกลางวันยิ่งร้อนเลย
อืม
อืม
เออเดี๋ยวเดือนมีนาเดี๋ยว กลับไปทำธุระเสร็จแล้วก็ ให้แม่มารับเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวไปเลี้ยงหมูกระทะ
อืม
เออ
โอ้ ยโอเค
เดี๋ยวหาเงินได้สัก50,000กันนะ
เอ
อืม
เออ
อ
เออเดี๋ยวจะขอปู่ให้บอกให้ยายหาเงินได้50,000ในภายเดือนหนึ่ง
เออตอนรำตอนรำเย็นนี้ก็บอกปู่ไงว่าให้ ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
อืม
อืม
ได้เงิน50,000 ตามปรารถนาจะได้กลับมาเลี้ยงหมูกระทะ
จ้า
อืม
<laughs>
จ้าอย่าลืมนะเสืออย่าลืมบอกนะ
อืม
เดี๋ยวเอาเงิน 50,000ไปฝาก
อืม
อืม
เออ
โอเคโอเค
โอเค
โอเคสุขสั
เ
ค่ะ
นต์วันเก
ตั้งใจ
คิ
ด
เรียนนะอย่าดื้อ
รู้สึก
Happy Birthday
นะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
แข็งแรงไปแล้ว
โอเค ลูกเพื่อนนี่ก็อะไรเนาะ
ถ่ายผักมาจากบ้านด้วยสองกับสาม
จองงองงองจองแกง
ถ่ายมาอีก
จองมาลองจองแกงนี่เอา
มานองมาแนงมับมานองมาแนงมับ
เล่นกันอยู่นี่นะ
โอ้ยหนาวอ่ะใส่เสื้อตัวเดียวไม่ได้ว่ะ
แล้วดูมัน
มันเย
สวัสดีค
ตกอยู่ใน็นั้นน่ะ
น
รับ Good morning สวัสดียามเช้าคุณผู้ชมครับ
แล้วก็รอ
กำลังลงคลิปอยู่เลยยังไม่ได้ทักทายไม่ได้อ่านเลย
น้ำมนต์ทำอะไรไม่รู้บอกว่าสายหน่อย ลุงเสือต้องขับรถแว้นพาไปให้แม่ขับไป
อย่าทะเลาะกัน
เข้าห้องน้ำบอก
ไม่อะไม่รู้ เฮ้ย มันใช่
เล่นกันไปเล่นกันมาก็ทะเลาะกันเอง
โอเคนี้ก็จะรำนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะรอก่อนนะคะ